ฝังรากเทียมวันนี้เลย มีของมีทุกอย่างเลยไหมถ้าซี่เดียว simple case easy เครื่องไม้เครื่องมือครบแน่นอน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นฟันหน้าต้องมาคาดการณ์กันว่าคนไข้ชอบฟันแบบไหน มุมฟันเป็นแบบใด ฟันปลอมเดิมไม่มีฟันหักเพิ่มหลายซี่ต้องถอน ตรงนี้พี่หมอจะทำให้คนไข้เข้าใจภาพรวมก่อนว่าต้องแก้อย่างไร เพื่อที่จะได้ไม่เป็นอีก เพราะการฝังรากเทียมเนี่ยไม่ใช่ฝังทีเดียวให้จบ แต่เป็นการทำทีเดียวทั้งปากไม่ต้องมาทำอีกหลายคนบอกกูมาเลยพี่หมอโชคฝังมา13 ตัว 14 ตัวทำทีเดียวไม่ใช่สไตล์พี่หมอนะพี่หมอมาถึงนะถ้าเคสที่มันซับซ้อนเนี่ยต้องคุยคุยคุยจนแบบให้เห็นภาพว่าถ้าเราจะสร้างบ้านตอกเสาเข็มกี่ต้นเงินกี่บาทคนไข้จะเข้าใจทั้งหมดจนถึงจะเริ่มลงมือ แต่ถ้าเป็น simple case บ้านหลังเล็กๆอ่ะราคาเท่านี้ครับจบทำได้เลย ซึ่งแต่ละคนจะไม่เหมือนกันมันให้ความมั่นใจว่าพี่หมอสามารถทำในวันนั้นได้เลยเครื่องไม้เครื่องมือครบ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีความซับซ้อนมีความสวยงามเข้ามาเกี่ยวข้อง มีการเรียงลำดับการผ่าตัดใดๆ หรือการต้องอุดฟันหรือว่ารักษารากสำคัญกว่าพี่หมอก็จะ priority ตรงนั้นเป็นหลักเพื่อให้คนไข้ได้รับการบริการที่ดีที่สุด และทำทุกอย่างดีคุ้มค่าทำทีเดียว ส่วนใครนะครับที่เคยมาปรึกษาพี่หมอโชคเม้นไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ